สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Indy Soft อีกเช่นเคยนะครับ รายการ Indy Soft ก็จะเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโปรแกรมฟรีๆที่ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กับผมบีมธีรชาติจงกลดีครับสำหรับในชุดนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชุดโปรแกรม Office ครับซึ่งชุดโปรแกรม Office นี้ก็จะมีทั้งความสะดวกทั้งความง่ายดายในการใช้งาน นอกจากนั้นก็ยังจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ซึ่งในชุดโปรแกรม Office นี้ก็มีชื่อว่า OpenOffice นั่นเองครับ ซึ่งในชุดโปรแกรม OpenOffice นั้นที่จริงแล้วก็มีมากมายหลายโปรแกรมนะครับ แต่ที่ในรายการของเราจะนำมาให้คุณผู้ชมรู้จักกัน จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โปรแกรมครับ ซึ่งโปรแกรมที่ หนึ่ง ก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการทำงานด้านเอกสารต่างๆ ต่อจากนั้นก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการทำ Presentation ครับ และสุดท้ายก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการสร้างตารางคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์หรือว่าสูตรทางวิทยาศาสตร์ต่างๆครับ สำหรับชุดโปรแกรม OpenOffice นั้น รายการของเราจะนำเอา สาม โปรแกรมที่คุณผู้ชมจะได้ใช้บ่อยๆกันมาแนะนำครับ เริ่มจากโปรแกรมแรกก็คือโปรแกรม Word Processor ที่มีชื่อว่า Writer ครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรม Word Processor ที่มีความสามารถอย่างครบถ้วน เหมาะสำหรับการสร้างเอกสาร จัดทำรายงาน ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับในการสร้างเอกสาร ต่อไปก็คือโปรแกรม Presentation ครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับทำ Presentation ที่มีเอฟเฟกต์และ Animation มากมาย ให้คุณผู้ชมนำเสนอผลงานได้อย่างน่าสนใจและสะดวกสบายมากขึ้นครับ และสำหรับโปรแกรมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในชุดรายการนี้ก็คือโปรแกรมที่เกี่ยวกับการสร้างตารางข้อมูล และนอกจากนั้นก็ยังจะช่วยคุณผู้ชมในการคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ และสูตรทางวิทยาศาสตร์ได้อีกด้วยครับ โดยที่เจ้าโปรแกรมนี้ก็จะมีชื่อว่า Cal ที่มาจาก Calculator ครับ เห็นกันไหมล่ะครับว่าชุดโปรแกรม OpenOffice ที่ผมได้นำเสนอไปนั้นน่าใช้มากทีเดียวนะครับ เพราะมันมีทั้งความง่ายดายในการใช้งาน นอกจากนั้นก็ยังจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่จะอำนวยความสะดวกสบายให้คุณผู้ชมด้วยครับ และที่แน่นอนครับก็คือโปรแกรมนี้สามารถหามาใช้ได้อย่างฟรีๆ โดยไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ครับ สำหรับในตอนต่อไปครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมต่างๆ กันให้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของโปรแกรมหรือว่าการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ยังไงก็ห้ามพลาดกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Indy Soft ของเรา ผมและทีมงานรายการต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ